วันนี้น้องอ้อจัดรถสี่รุ่นยอดนิยมมาให้เลือกผ่อนเริ่มต้น สามพัน กว่าบาท ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้คนค้ำ คันแรกยาริสเรามีให้เลือกตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ถึงปี สองพันสิบแปด อยากได้เป็นล้อแม็กแต่งหรือล้อเดิม ต้นอ้อจัดให้ผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญา คันที่สองนิสสันมาร์ชต้นอ้อมีให้เลือกตั้งแต่ปี สองพันสิบ ถึงปี สองพันสิบแปด อยากได้เป็นล้อแม็กแต่งหรือว่าล้อเดิมต้นอ้อก็จัดให้ผ่อนเพียง สามพัน กว่าบาทตลอดสัญญา คันที่สามขวัญใจมหาชน โตโยต้า วีออส ต้นอ้อมีให้เลือกตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ถึงปี สองพันสิบเก้า อยากได้ล้อแม็กแต่งหรือล้อเดิมต้นอ้อก็จัดให้ผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญาค่ะ คันที่สี่ขวัญใจสายเฮด Honda City ต้นอ้อมีให้เลือกตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ถึงปี สองพันสิบเก้า อยากได้ล้อแม็กแต่งหรือล้อเดิม ต้นอ้อก็จัดให้ได้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญาค่ะ รถที่อ้อแจ้งไปสำหรับพี่ๆที่ฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท สามารถออกได้โดยไม่ต้องใช้คนค้ำ หรือพี่ๆสนใจรุ่นอื่นเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ หรือโทรหาอ้อโดยตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม ห้า เก้า ห้า หก เจ็ด ถ้าคุณกำลังมองหารถสวยคุณภาพดี เรารอคุณอยู่ที่มารวยมอเตอร์นะคะ บ๊ายบาย